สาธุสาธุสาธุสัพพะพุทธาเวตาปรยนามะกายะนาคายสัพพะเทวตาปิติยตัสสะธัมมยาวตานัง นาคีเยตายสัพพทาวิตายโตโรภควาตังปัตตรมะทาวตาปิริยนมันเทวโต วานอนทัสสะสัทธาปาตาเวตังภควายโยปรยนมัทัง กุมารเทวโตโรภควาตุมะทินาเตนังภควาติ สัทธเคโรปัจจตปัตตปรมะทุกปฐานังปัตตยาโตติ
ค่ะ ไปได้ แล้วก็จุดธูปบอกกล่าว สัมภเวสีเนาะ แล้วก็เจ้าที่ให้เปิดทาง
อืมใช่ สวดมนต์เสร็จแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวสัมภเวสีพ่อวันนี้เราจะมาให้พ่อหน่องจุดธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะบรรยากาศสดๆเลยนะครับ
ธูป ค่ะ
อารมณ์นี่เหมือนหน้าฝนเลยแต่ความจริงเป็นหน้าร้อนสงกรานต์หน้าร้อนนะครับอารมณ์เหมือนหน้าฝนเลยตอนนี้
ฝนตกนะคะเย็น
เออรู้สึกชุ่มชื่นไปหมดแล้วแต่ข้างๆมีแต่หญ้าเขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็จะจุดธูปกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายเลย
ปรมะเทวตาปฏิยตโยยนามะภูตายโยปรยสเกโรปปะถาปาริยมันเทวตาปัจจัง
นะคะ นะคะ คุณพ่อก็จะ
ชีวติเตระยนามะสุตปัต
จุดไว้ตรงทางเข้านะคะ
ใช่
ติโตเมเทวตาปฏิยะทัตเทว
ก็คือว่าสัมภเวสีเนาะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องมาขัดขวางนะคะ
ติ
ใช่
เนาะ
ให้ให้ย่าให้ภูมิเจ้าที่ได้มาเปิดหูเปิดตาให้เห็นนะครับท่านผู้ชม
ให้เลขธูปนี้ออกตรงๆ
อืมเพราะว่า
สามตัวยิ่งดีเนาะค่ะเนาะ
เออเพราะว่าเลขทูปเนี่ยถูกมาแล้วสองงวดนะครับ
ค่ะ
เลขทูปถูกมาแล้วสองงวดนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันเนาะว่าจะออกไปที่เลขทูปหรือว่าเลขนิมิตฝันของคุณพ่อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พ่อหน่องนะครับผมสวัสดีครับก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะพ่อ
ครับ ครับ
ครับผมก็หลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดไป ฝันตอนนี้มีฝันต่องวดนะพ่อเนาะ
ฝันฝันทับงวด
ฝันคืนคืนฝันทับงวดนะครับฝันทับงวดก็คือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีไหมพ่อ
ใช่ แต่ว่าฝันมันก็
ดี
ว่าดีแหละ
อืมครับ
ทับงวดอันนี้นะ
ครับผม ก็เลยตีเป็นเลขสามสามศูนย์กับสามสามหนึ่งนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับ ทีนี้มาวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
ใช่จะขอพรองค์พระแม่นี่แหละ
ครับ ส่วนใหญ่ เอฟ ซี เขาโทรหาเกี่ยวเกี่ยวกับแนวทางนี้กันเยอะไหมครับ
ก็มีโทรเข้ามา
อืมครับ
ก็โทรเข้ามาถาม
ครับ ครับ
โทรทีนี้เขาก็โทรเข้ามาเขาก็จะถามว่า อันไหนฝันอันไหนธูปอันไหนอย่างเงี้ยน่ะถ้าเขาไม่ได้ดูทาง
อ๋อ
YouTube มานะ
ครับครับผม
อืม นั่นแหละ
อืม ครับ ทีนี้เราขอพ่อแม่วันนี้เราเน้นไปที่รัฐบาลไทยได้ไหมพ่อ
ก็ใช่
เน้นเน้นไปที่รัฐบาลไทยเนาะพ่อเนาะ
รัฐบาลไทย
ครับก็คือว่าอย่าให้มันไปออกต่างประเทศ
ค่ะ
ใช่แต่โอ้โห
<laughs> ครับผม
ระยะนี้ต่างประเทศ
ครับ นี่มิฝันไปออกต่างประเทศบ่อยมากเลยนะพ่อเนาะ
โอ้เข้าจน
อืม
เข้าจนบอกไม่ถูก
ถูกจนนับหลงนะพ่อเนาะ
ว่านับหลงใช่ต่างประเทศหลงเลย
<laughs> สามตัวก็ถูกสองตัวก็ถูกนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ทีนี้ก็เลยว่าอยากจะให้คุณพ่อเนี่ยย้ำขอหน่อย่ว่าเป็นเอารัฐบาลไทยนะพ่อเนาะ
ใช เป็นรัฐบาลไทยใช่
อืม ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ท่านผู้ชมเนี่ยจะรอคอยนะครับ
นั่นแหละ ใช่
ทีนี้หลังจากฝันต่องวดไปแล้วต่อมานี่ฝันไหมพ่อ
มีฝันอยู่ครั้งหนึ่งนะ
ฝันครั้งหนึ่ง
ฝันนิมิต
ครับ
นิมิตอันนี้ก็ถ้าจะว่า เป็นจะเราถ้าจะตีมาเป็นรัฐบาลไทยมันก็มีส่วน
ครับ
แต่ทีนี้มันก็มันก็มันก็มีส่วนแหละเพราะว่า ในนิมิตนี่เราก็ไม่รู้ บ้านหลังนี้เราก็ไม่เคยรู้จักบ้านหลังนี้เราก็ไม่เคยเห็นแต่ไม่รู้เดินไปยังไง
ครับ
คนเขาเยอะแยะไปหมดเต็ม นี่เราก็เลยไปถามว่าเขาเขาทำพิธีอะไรกันเขาบอกเขาจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่
อ๋อครับ
ทีนี้ว่าขึ้นบ้านใหม่เอ๊ะทำเขาขึ้นบ้านใหม่เอ๊ะพอขึ้นบ้านใหม่ปั๊บมันก็ผู้ชายแหละคนเยอะแต่เขาบอกขึ้นบ้านใหม่เราก็ยังไม่ใช่เอะใจเรารู้แต่แค่ขึ้นบ้านใหม่
ครับ
แต่พอจะเดินเข้าบ้านเขา ทีนี้ไอ้ที่พูดง่ายๆเขาเรียกว่าบ้านเลขที่เขาน่ะนะมันไม่เป็นปกติเหมือนอย่างที่บ้านเลขที่เราก็ตัวประมาณอย่างนี้เนาะไม่เยอะไม่ใหญ่นะ
อ๋อ ครับผม
โอ้โหอันนี้เขาเขียนบ้านเลขที่เขานะเหมือนป้ายใหญ่ๆมากเลยอ่ะเขาปักเอาไว้อะนะ
อืม
เหมือนติดเอาไว้ตัวใหญ่มากเลยเขียนบ้านเลขที่ว่าสามเจ็ด หนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
ใช่
บ้านเลขที่ของเขา
ใช่เนี่ยมันมาแปลกตรงนี้แหละโอ้ตัวใหญ่
ขึ้น อืม
มากอันเนี้ยบ้านเลขที่
ขึ้นบ้านแต่เป็นบ้านเลขที่
ใช่บ้านเลขที่ของเขา
อืม บ้านบ้านใครพ่อในความฝัน
ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้จักเลย
อ๋อในชีวิต
ไม่รู้จักอีกต่างหาก
ในชีวิตจริงก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อ๋อ
ใช่ จนได้ไปถามเขาว่า ว่าเขาทำอะไรกันคนเยอะแยะเขาบอกเขาขึ้นบ้านใหม่
อืม
พอขึ้นบ้านใหม่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขารู้ว่าขึ้นบ้านใหม่ แต่เวลาเดินไปอีกที่จะมองดูอย่างเงี้ยนะก็เห็นตัวบ้านตัวไอ้เขาเขาก็ยกสวยงามอยู่
ครับ
แต่ปกติบ้านเลขที่ก็จะต้องตัวไม่ใหญ่อันนี้โอ้โหทำป้ายมันใหญ่มากเลยอ่ะ
อื
อืมค่ะ
ม ครับ
นะ
คนเยอะด้วยเนาะพ่อ
ใช่คนเยอะ
เออ
เนี่ยมันก็เลยว่าเอ๊ะมันแปลกๆนี่แหละคือว่ามันจะเป็น ปริศนาแบบไหนเราก็ไม่รู้เพราะมันนิมิตแบบนี้เนาะ
ครับ
เนี่ย แต่แปลกนิมิตมันเป็นตัวเลขเนี่ยที่เป็นเลขบ้านเลขที่นั่นแหละแค่นั้นแหละ
เออ หรือว่างวดนี้เขาจะถูกกันหลายคนหรือเปล่าเลขตัวนี้เนี่ย
จ้ะ
สามเจ็ดหนึ่งเพราะว่าคนไปเยอะใช่ไหมพ่อ
เยอะที่บ้านเขานะเขาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่
อืมครับ
เจ้าของเราก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ครับครับผม
แค่ว่าจะเดินผ่านไปแล้วก็เลยถามเขาว่าเขาทำอะไรกันเขาบอกว่าขึ้นบ้านใหม่
อ๋อสามเจ็ดหนึ่งไม่มีทับอะไรแต่อย่างใดนะพ่อเนาะ
ไม่มีเลยบ้านเลขที่
อืมครับ
สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
อืมอ๋อ
แล้วก็เขียนตัวใหญ่มาก
อืม
นิมิต
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้นิมิตอีก
ครับ
ก็ได้นิมิตแค่ตอนนี้
แค่รอบเดียวเนาะพ่อเนาะ
ใช่รอบเดียว
ค่ะ
อืมครับเนาะ
แค่นี้แหละ
วันนี้ก็
ตรงกันกับฝันรอบแรกอยู่นะคะ
นิมิต
ที่คุณพ่อตีเป็น
ใช่มันก็มีก็
สามสามหนึ่ง แล้วก็สามสาม
ใช่
เออใช
ศูนย์
มัน่ก็มี มันก็โยงโยงใกล้ๆกันมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่
ก็ยังมีเลขสามหนึ่งไม่หนีไปไหนนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่เลขสามเลขหนึ่งมันยังมีมีติดอยู่
เออครับ
เลขสามอย่างนี้
อืม นะครับหลักๆนี่คุณพ่อจะเน้นสามหนึ่งมีสามหนึ่งสองรอบเลยนะครับอืมทีนี้และแต่ในวันนี้ก็มาแล้วนะพ่อเนาะเป็นโค้งสุดท้ายก็จะได้จุดธูปขอพระแม่ย่าไปเลย
ใช่ ใช่
นะครับผมอืม
ขอพรองค์พระแม่
อืมก็คือเป็นเลขธูปของแอดมินบูชามานะครับจากวัดจุฬามณีเนาะแต่ว่าให้คุณพ่อเนี่ยเป็นคนจับนะครับให้
ใช่ ใช่
ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนเลือก
จะขอพรนั่นแหละ จะทำพิธีขอพรองค์พระแม่ย่า
ครับ
อันไหนแม่ย่าจะให้ประทานพรโชคลาภก็ขอให้
วันนี้
ธูปดอกนั้นแหละขึ้นมา สาธุสาธุสาธุสัตตะปิตาเปตาปรยนมะทัสสกัฏฐายโยวาปรยเตกัมมัฏฐังปฏิปาโรเปเตยวตาปกถัง อุปติปัฏฐังพุทธนาเมโตพุทโธนโมเหตุปัจเจนังคันเตโยสีภควาตาจงเกิดปัตติกุมาเทวตัง ให้สังคปติโยภควาตาปกปรยนมะเอหิตัสสกาโรตังเอหิตัสสกาโรตังเอหิตัสสกาโรตังจงเปิดสัตตะปิติยาวตา มัฏฐาปุเรโตยังภควาตี
สาธุครับผม
เปิดสามตัว
เปิดสามตัวเลยนะพ่อ ครับ
นี่แหละ
อืม
เสตังปุโร
ครับผม
ก็เรียกว่าเสตังปุโรเกโตโยสตัง อันนี้สกตาเวตาพุทธสกปรยนามาเตเสติจงมาสัมปถาอุปตาเวโตนัง ขอพรองค์พระแม่ให้พระแม่เปิดให้ให้พระแม่จุดให้
ครับ
โดยอาศัยองค์สังกตยาวสีเราเป็นผู้สกตะเวตายนามานามา นามะขอให้องค์พระแม่จงสัมปติโยวหัง จะนิมนต์พระแม่จุดสังกตยาวสีเปิดโชคเปิดลาภ อายุเสโตโยสตาเปตยวตังปัตเวเกโยสีนมัตถังอุปติโยภควาตา สัทถังนังคันเตโยสีภควาตาโยภควาตังภควาติ นิมิติพุทเทวโตภควาเตวโตสังคัตยาสัง โอ้ จิตยาก มีตะลม
ลมแรงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
อืมครับ
อืม ครับขออำนาจบารมีองค์พระแม่โสภะยวสี นิมิตตวันโตภควาตาโยปรยนามะเปิดสัทธพุทธาเวตุยาตาปัสสะเปิดสังฆพุทธยาวติ เอเตสัทยาวติปะกวาตาภควาตังเอภควาติโยตัสสาตะกรณมะหะชานังกันติโย
ค่ะ จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ
อืม อืม ก็คือนิมนต์ให้พระแม่ย่าเนี่ยมาจุดธูปให้นะครับ
ใช่ ขอพรพระแม่ย่าองค์พระแม่ย่ามาช่วยประทานพรโชคลาภ
ครับพ่อ
ให้เอฟ
อืม
ซี ได้ มีโชคมีลาภในวันขึ้นปีใหม่ไทยนี่แหละ
ครับพ่อ
สัทธเถโรกายโยสัทธาทัศนามาเยวตา
ครับ เลขออกวันพุธ
ใช่
วันพุธวันที่สิบหกนะพ่อเนาะ
วันพุธวันที่สิบหก
ครับ อืม
มันก็อยู่ในช่วงปีใหม่ไทย
ครับ
ก็ขอให้เนี่ยโชคลาภนี้ ให้ประสบก็เรียกประสบ ความสำเร็จเนี่ยขอพรแล้วก็ขอให้ได้สิ่งที่เราปรารถนา
ครับ ครับ จะได้มีค่าน้ำมันรถกลับ่ไปทำงานนะพ่อเนาะ
ใช ก็จะได้มีใช่มีเงินมีทอง
อืม มีค่าน้ำมันรถกลับไปทำงานนะครับ
ใช่ ในการเสี่ยงโชคลาภครั้งนี้
อืม ครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ ในระหว่างที่รอก็เลขความฝันของพ่อล่าสุดไม่ต้องตีเลยนะพ่อเนาะ
ไม่ต้องตี
อืม
เพราะมันเขาเขียนป้ายตัวใหญ่มากเลย
ครับ ครับ แต่ว่าอันจะฝันตัวฝันรอบก่อนที่ฝันคืนทับงวดน่ะต้องตีนะพ่อเนาะ
ใช่อันนั้นมันเป็นแผลสามรูข้างละสามรู
อืม ฝันฝันว่ายังไงนะครับพ่อ
ฝันว่าไม่รู้ใครเราเดินไปที่วิ่งมาแทงข้างหลัง
อืม
ข้างหลังข้างละสามแผลสามรูข้างนี้ก็สามรูนั่นแหละ
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
แต่รู้ว่าเขาแทงแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันแทงยังไงมีคนที่ว่าวิ่งมานั่นแหละมาบอกว่าโดนแทงเราก็รู้ว่าเราโดนแทง
อืม
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าแทงโอ้โหเป็นรูเลยข้างละสามรูนั่นแหละ
อื
แทงข้างหลังน่ะ
มครับ
สองข้างเลย
ครับ
นั่นแหละแทงเนี่ยเราก็เลยตีว่าสามสาม
อืม ครับเป็น
เป็นรูก็ศูนย์
ครับ
ถ้าเป็นชื่อก็หนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยมีอยู่สองหาง
อ๋อ ครับ
นั่นแหละที่ตีตามนิมิตตรงตรงตัวอย่างเงี้ยนะ
ครับ ก
นั่นแห็ละ
ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่น่ากลัวนะครับ
ใช่น่ากลัว
แต่ว่าเป็นฝันที่ดีอยู่นะ ฝันในลักษณะนี้ตีเป็นเลขได้เลย
ใช่ ใช่ก็ตีเป็นตัวเลขเลย
ครับผม
นั่นเลย
เอาดูว่าจุดธูป อุ๊ย เหมือนจะเป็น เป็นเลขสามเลยพ่อ
อืม
น่ะโสปตังเวตยาสีล่ะ
ค่ะ
สามมาแล้ว
แล้วก็ความฝันรอบแรกคุณพ่อตีเป็น
อืม
สามสามศูนย์ แล้วก็ สามสามหนึ่ง เนาะค่ะ
ใช่
อืม ครับ ก็คือว่า สามสามศูนย์ ก็คือเป็นรูกลมๆ สามสามหนึ่ง
ใช่
ก็คือมาจากชื่อคุณพ่อเนาะ
ใช่ชื่อเอาเอาชื่อมาใส่อีกหนึ่งตัว
อืม
ก็เลยเป็นหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละ
เป็น สามสามหนึ่ง ก็ได้ เพราะคุณพ่อมันยังไม่เสียชีวิต
ใช่
ค่ะ
ก็เลยเป็น สามสามหนึ่ง ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ไม่แน่เลขออกวันพุธอาจจะเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขหามก็ได้เนาะ อาจจะเป็น สามสาม ก็ได้ เพราะมัน มันไม่เบิ้ลมาหลายงวดแล้วเนาะ
ใช่
อืม
สัตถี
อืมเลขธูปก็ยังมี
นี่แหละ
สาม อีกเนาะ
เออ
ใช่
ตัวแรกนะคะ
เลขธูปสามตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวรอดูท่านผู้ชม
ตัวแรก สัตถีปุเรตังอืมได้ลุ้น
อืม ในลุ้นนะครับ
ให้มันเหมือนอยู่ที่ในนิมิตกับเหมือนที่อยู่ในดอกธูปที่พระแม่ประทานให้จะได้โชคได้ลาภกันก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆสักครั้ง
อืม ครับ ขอเลขธูปสามตัวตรงๆนะพ่อเนาะ
ใช่สามตัวเข้าตรงๆให้แตก
ครับ วันนี้ให้พระแม่ย่าเป็นคนเขียนให้เลยนะพ่อ
ใช่ ขอให้พระแม่ย่านั่นแหละ
อืม
เนรมิตอยู่ในดอกธูปดอกนี้
ครับ
ด้วยอำนาจเขาเรียกอำนาจบารมีของท่านนะ
ครับ
ท่านเป็นผู้รู้ผู้เห็นแต่เราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเหมือนท่านเนาะอืมแต่ท่านนะต้องรู้
ครับ ครับ อืม
ท่านต้องมีกายทิพย์กายละเอียดของท่าน
ครับ ก็คือสังเกตหลังจากที่พ่อจ้างคนมาวาดรูปตรงหินเนาะพ่อเนาะ หลังจากนั้นมาเลขเข้าติดๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ข้าว
ดูถือว่าเป็นสวยมากเลยนะครับนี่เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะเห็นรูปรูปพญานาคนะครับ ผมที่คุณพ่อนี่ได้จ้างช่างนะครับ
ใช่
มาวาดเป็นอะไรเป็นศิลปะนะครับ ผมเป็นรูปพระแม่ย่าเนาะ
ใช่ พระแม่ย่า
สวยมากเลยนะครับ
นาคี
พระแม่ย่านาคีนะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นแหละ พญา
อืมนะครับ
สอยทิพยาเทวี
ครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
อืม
ใครเข้าไปกราบไหว้เขาก็จะได้รู้ว่าโอ้ตรงนี้มันต้องเกี่ยวโยงอะไรกับเขาเห็นพญานาคปั๊บเนี่ยเขาก็จะว่ามันต้องเกี่ยวโยงกับพญานาคแหละเขาก็ต้องคิดอย่างนั้นเนาะถ้าไม่มีรูปเขาก็ไม่รู้เขาก็รู้ว่าแต่หินแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ใช่แต่ส่วนที่ลึกๆมันไม่ใช่แค่นั้นแหละ
อืมก็ ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือที่ได้เงินจ้างช่างมาวาดในส่วนใหญ่ก็มาจากโชคลาภเนาะพ่อเนาะ
โชคลาภใช่ โชคลาภ
บอกบอกต่างประเทศเขาถูก สาม ตัวใช่ไหมพ่อ?
โอ้ต่างประเทศก็ไม่ได้บอกนะก็เลขเอาไปซื้อกันเองก็เลขจาก
ความฝันเนาะ
อ๋
ความ
ค่ะเนาะ
อ
ฝันขององค์ปู่วานอนที่เขียนให้นั่นนะ
ครับ
ปู่วานอนเขียนให้หนึ่งหกศูนย์กับสามหกศูนย์
อืม
ที่ว่าหวยใหญ่มาออกไอ้หกสาม
หกสาม
ใช่แต่หนึ่งหกศูนย์ไปออกลาวทั้งสามตัวเลยหนึ่งหกศูนย์
อ๋อ <chuckles> ครับ
ค่ะ
อืม ก็คือว่าเลขที่ อั่น ปู่วานรท่านให้มานี่ออกหมดทุกตัว
ออกหมดทุกตัวออกทาง
ค่ะ
อืม
รัฐบาลออกทางต่างประเทศนั่นแหละ
ครับผม
ใช่
อืม ถือว่าสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับปู่วานรท่านสักที
ใช่ ใช่ก็ยังไม่เห็นอีกเลยก็เห็นครั้งนั้น
ครับ
ได้มาก็ให้ก็นิมิตมาให้เห็นก็เห็นเลยแล้วก็ถูกเลย
อืม ครับ ส่วนใหญ่ถ้า ที่คุณพ่อฝันก็จะฝันไปเรื่อยอย่างงี้เนาะฝันเห็นเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับอะไรไปอย่างอื่น
ใช่ที่นี่ก็ฝัน อ่าตัวเลขมั่งตัวอะไรมั่งแต่ที่จะเห็นองค์ปู่องค์ย่านี่ก็นานๆครั้งเห็น
ครับ ครับ
ท่านจะแสดงให้เห็นเป็นรูปร่างนี่นานๆครั้ง
ครับ
ตอนนั้นก็เห็นเป็นรูปพระแม่ที่ว่าเป็นมีสี่กรสี่แขนอะไรนะ
ครับ
นั่นก็ถูกเลย
อืม ครับ
นั่นก็ตรงเลยให้มาก็ถูกนี่แหละ
อืม ก็คือว่านิมิตฝันแต่ละรอบนี่จะแตกต่างกันไปนะพ่อเนาะ
ใช่แตกต่างกันไปเรื่อยอยู่ที่เรานิมิตเราก็ไม่รู้เราจะได้นิมิตตัวไหนนิมิตแบบ
อืม แล้วแต่พระแม่
ค่ะ
ไหนเนาะอืม
ครับอืม
ก็
โอ้ย ดูมาแล้วเลข สาม ตัวแรก
อืมคล้าย ๆ เลขสี่ตัวที่สอง
ใช่
เออ
อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะให้ไหม้หมดก่อนเนาะ
ตัวที่สองตัวที่ สอง อาจจะเป็นเลข สี่ โอ๊ย สี่สาม นี่ก็ตรงใจแอดมินเลยเนาะ อะ
สามสี่
เดี๋ยวเรามารอเลข รอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ การ้องออก ออกเลยพ่อเมื่อกี้เนี่ย
อืม
<chuckles> ออก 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 ออกเลยอะ ครับ ตัว ตัวสุดท้ายกำลังจะมาแล้วนะครับ สอง ตัวแรกตัวที่ หนึ่ง เป็น สาม ตัวที่ สอง เป็น สี่ นะครับ
อืม คล้าย ๆ เลขศูนย์
อืม
อืม
หรือเลขหยัง
ครับ อืม นะครับ ตัวสุดท้าย
ถ้าศูนย์ก็จะตรงกันกับฝันรอบแรกที่คุณพ่อตีเป็น
เออ
สามสามศูนย์ หรือสิย้ำ สามศูนย์ บ่เนาะ
เออ ได้ยินไหม? ปกติกามันจะร้องเงี้ย ที่แอดมินมาวันนั้นได้ยินเสียงมันบอกว่า
อ่า
เอาวะ เอาวะ
ใช่
อืม
เอาวะ เอาตัวไหนน่ะ
เว้าปานคน
เออ มัน มันพูดกันกับแอดมินเนาะ แต่วันนั้นน่ะคุณพ่อไม่ได้นั่ง
ใช่
คุณพ่อยังมาไม่ถึง มาแค่แอดมินน้องกับแอดมินนิวสองคน กาอยู่นี่
อืม
อืม
อืม คือเลขศูนย์
อืม ตัวสุดท้ายไม่ศูนย์ก็แปดแหละครับ
บ่ศูนย์ก็แปดเนาะ ถ้าศูนย์ก็ตรงกันเลย ที่ว่าถูกแทงแล้วเป็นรูอะเนาะค่ะพ่อสามรู
อืมสามศูนย์
สองแถว
สิกริยะ
หืมมันจะเป็นสาม
บ่
สิกริยะโถกตาเวตากถี
อืม
ไม่สามก็สองนั่นแหละไม่ใช่แปดแล้ว
ใช่
อืม
โสกติโยสังเลขสอง
อ๋อเลขสอง โอ้สองสามสี่
เรียงเลยนะ
เรียงเลยครับ ไม่แน่นะ มันอันนี้นะหก หกเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดแล้วก็สองสามสี่ก็ได้
ใช
ฮะ
่
ฟังฟังก็ก็ มันบอกออกออกออกแล้วนะกามร้อง ไม่สองก็สามนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ ถ้าเป็นเลขสามก็จะตรงกับที่คุณพ่อเคยพูดเอาไว้มันไปแล้วกา
สักถาสตตินามันเตครับอืม
ออกมาสามจริงด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวสุดท้าย
อืมสามสี่สาม
เข้าใจอยู่
นะคะท่านผู้ชม
อืม
สามสี่สามคุณพ่อบอกว่าตัวสุดท้ายต้องเป็นสามเป็นสามจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชม สามเป็นสามสี่สามสังเกตเลขคุณพ่อมีแต่เลขสามสามนะครับความฝันก็สามสาม
อืม
สามสามศูนย์กับสามสามหนึ่งนะครับเลขทูปยังได้สามสามอีกจะเป็นสามสามสี่นะครับแล้วก็ความฝันล่าสุดสามหนึ่งเจ็ดนะครับไม่หนีเลขสามเลยงวดนี้นะครับ
อืม
อืมนะครับผม
เสโตเสตังเสติสิทธิมัตเถวตาปัจจยังอืม ก็ยังแปลก
แปลกไหมพ่อ
แปลกอยู่
ทำไมเลขทูปมันออกมาตรงกัน
มันมันมันแปลกตรงที่ว่าแปลกตอนตอนเราตอนแรกเรายังไม่รู้หรอกเพราะเรายังตีไม่ได้เราก็ยัง
ครับ
รอดูว่าเอ๊ะมันจะยังไงท่านบอกว่าธูปดอกนี้อ่ะ ถ้าจุดแล้วมันจะมีเลขแค่สองตัว
อ๋อครับ
ไอ้ที่เราก็ยังพิจารณาเอ๊ะเมื่อจุดแล้วมันเลขสองตัวมันจะมีเลขอะไรแล้วว่าอย่างนี้มันก็จริงๆมีแค่เลขสามกับเลขสี่มันมีสองตัวจริงๆก็ยังแปลกอยู่ทำไมท่านว่ามีเลขแค่สองตัวธูปดอกนี้ว่าอย่างนั้นโอ้
ครับ อืม อ๋อครับ
ที่เลยเข้าใจอยู่โสตังนี่แหละ
ครับ
ทีนี้มันจะเป็นโสตังโสติโสปริยนามัตถังถ้าพูดสังกตยวสีนิมิตยวโตนะมันก็มีได้อยู่สองหางอ่ะ แค่นั้นแหละ
สามสี่นะพ่อเนาะ
ไม่สามสี่ก็สามสามอยู่แค่เท่านั้นแหละ
อืม
สองตัวเนี่ย
ครับ
สามสามกับสามสี่นี่แหละ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเลขสองตัวสุดท้าย
ใช่ยังไม่เป็นหนว
ครับผมไม่เป็นเลขสองก็เป็นเลขสามปรากฏว่าเป็นเลขสามนะครับ
ใช่เป็นเลขสามหนัวโสปติโยสัสสสา
อืม มันตรงกับเลขนิมิตฝันของคุณพ่อเลย
ตรงคล้ายคล้ายกันเลย
เออตรงกันนี่ฝันคืนต่องวดเลยนะครับ
ใช่คือทับงวด
อืมสามสามเลขทูป
อืม
ใช่
ออกมาสามสามอีกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
ถือว่าญาติท่านมาย้ำให้แล้ว มาย้ำในนิมิตแล้วก็ยังมาย้ำในเลขทูปอีก
ใช่ ใช่
ค่ะ
อืม
ระหว่างสามสามเนี่ย
ครับย่า
สามสาม
คันเป็น
ย้ำสามสาม
กับสี่สาม
คันเป็นเบิลก็สิ สามสาม เนาะ
เออสามสามครับท่านผู้ชม
ใช่
ค่ะ
ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลสามสามหางเดียวใช่
ครับ
แต่ว่าตัดเลนก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
นั่นนะ ไม่หลายเลยถ้าเลขเลข ไม่ไม่ไม่เยอะ
ครับพ่อ
มีมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ กับสามเจ็ด
อืม
เนาะค่ะพ่อ
ใช่เป็นสัมปตะ
ใช่ นะครับ สามหนึ่งก็สาม ฝันคืนต่องวดก็มีสามเจ็ด สามสี่ สามศูนย์แค่นั้นเลขคุณพ่องวดนี้
ค่ะ
นะครับ
คือเน้นหลักสามเลยเนาะ
อืม เน้นไปที่สามเลยนะครับผม
ทั้งความฝันทั้งเลขธูป
สัมปะ
อืม
สัมปหาเขาเรียกว่าสัมปะสัมปหาเวลานี้นะมันเป็นเวลาสัมปเถวตาโอ้ครับประชานังคันเตโยสีสปถาเวตายสะกรยนมะเอหิ
ครับ
อืม
อืม แล้วมันแปลกไหมพ่อ
เอหิโลเขาเรียกว่าโลกนี้มันมันมันท่านจะท่านจะพูดในลักษณะว่า เวลามันมันเห็นเป็นเงี้ยเวลามันเกิดขึ้นแบบนี้นะเวลามันเกิดเห็นแล้วสังกตาเวตายสะกตรยนามาสี
อืม ครับ แล้วมันแปลกไหมพ่อที่มันออก ออกเป็นอย่างงี้ครับ สามสาม เนี่ยพ่อ
เนี่ยทีนี้มันก็สับเขาเรียกว่า เลขอ่ะมันจะสับมันมันจะไม่ห่างกันนะมันจะสับสับกันอยู่แบบเนี้ย
ครับ
มันจะมาแบบสับ ทั้งล่างทั้งบนถ้าพูดง่ายๆทั้งล่างแล้วก็ทั้งบนมันจะสับกันอยู่อย่างนี้แหละ
อืม อ๋อ ครับ
ล่างก็มีอย่างนี้บนก็มีอย่างนี้
ครับผม
เลขมันจะมีแบบนี้เลย
ค่ะ
มันจะมาถ้าพูดง่ายๆก็ทั้งบนทั้งล่างมันจะสับกันอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
นะเลขเนี้ย
ผม อืม
เลขแค่เนี้ยเห็นอยู่แค่สองตัวเนี่ยมันจะสับกันมาทั้งบนและก็ทั้งล่าง
ครับ
อืม ค่ะ
ใช่ให้พิจารณาดูให้ดีเพราะท่านไม่บอกว่า มันจะเป็นอย่างไรแต่ท่านบอกว่ามันสับกันแล้วก็
ครับ
อยู่ทั้งบนด้วยแล้วก็อยู่ทั้งล่างด้วย
อืม ครับผม
ท่านกากบาทไว้ให้เลยเอาพูดเลยท่านบอกเลยกากบาทแต่ท่านจะไม่บอกว่าตัวไหนแต่เลขอันนี้มันอยู่ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างมันสับกันอยู่
เออ อืมครับ
หรือไม่สาม อาจจะมาทั้ง
เอา
ส สามตัว สองตัวก็เป็นได้เนาะค่ะ
อืมมันอาจ
น่า
เลขสาม
จะสามทั้งบนทั้งล่างนะครับเหมือน
ค่ะ
น่า
งวดนั้น สามสอง กับ สามหก เนาะพ่อเนาะ
ใช่มันสับกันอยู่ท่าน
และ
อืม
บอกว่ามันสับกันอยู่
แล้วคุณพ่อ
มันมาได้ทั้งบนและก็ทั้งล่าง
คุณพ่อชอบตัวไหนคะ ความฝันแล้วก็เลขธูป
สัตเถนะถ้าบอกว่าชอบตัวไหนสัตเถปุโรเตยวตาสันทังปิติ คือปิติตัญญะเนี่ยถ้าชอบตัวไหนอันนี้มันก็เหมือนกันหมดมันชอบได้ทั้งสองตัวถ้ามันจะเป็นยังไงอันนี้มันก็ชอบอันนี้มันก็ชอบอันนี้ก็มันชอบเพราะว่าเลขมันตัวเดียวกันสามหางนี่
อื มครับ
ตัวเดียวกันหมดแต่มันบอกท่านบอกเลยว่ามันสับกันอยู่แล้วทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับผม ครับ
บอกได้เลยบอกขนาดนี้แหละท่านบอกมันสับกันอยู่บนก็มีล่างก็มีเลขแค่เท่านี้
ครับผม
เอาถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเอาสับกันไม่ได้
เลขมีไม่หลายตัวนะพ่อเนาะ ครับผม ครับ
บอกเลย
คุณพ่อก็ทำ สำหรับแนวทางมันมีไม่หลายตัวนะพ่อเนาะ
ใช่มันมีไม่หลายตัว
อืม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะครับ
ใช่พิจารณาดูให้ดีท่านบอกว่ามันมีอยู่ทั้งบนและทั้งล่างให้สับกันเอา
ครับ ครับ
สับกันไปสับกันมาเลขแค่เท่านี้ถ
ค่ะ
ครับผม
้าสับไม่ได้ ขนาดนี้แล้วก็ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแหละท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกให้สับเอา
ครับ ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อยู่
ใช่มันไม่ได้ว่าห่างกันจากเยอะจากนิมิตก็ไม่ได้เยอะ
ครับ ก็คือนิมิตได้ สามสามศูนย์
ใช่
ค่ะ
เลข เลขธูป สามสามสี่
ใช่ มันก็ไม่ได้ห่างกัน
นะครับ
แล้วก็มีฝันล่าสุด
ตรงกันเลย
สามเจ็ดหนึ่ง
ใช่
เออยังไม่หนีสามนะครับท่านผู้
ค่ะ
ใช่มันยังไม่มีสาม
ชมเนาะงวดนี้ เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณ
ใช่ คร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบัคุณครับผม
บครับครับคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อหน่องปู่วังหินนะครับท่านผู้ชมเนาะแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแปลกมากนะครับผมเลขธูปกับนิมิตฝันของคุณพ่อนี่มาตรงกันเลยนะครับผมสามสามเนาะที่ตรงกันนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ